ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกแปดลาวพัฒนาออก สองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้า เลขล่างศูนย์ศูนย์พี่น้อง เป่าเบิดคูโตพี่น้องเอ้ย ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งกลางเป่า นะครับ พี่น้องจำได้ป่พี่น้องเลขรัฐบาลไทยเฮางวดก่อนออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ มาออกเลข ลาวพัฒนา นะครับ ครับของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมากันลุดคือกันนะพี่น้อง นี่ครับวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งลูดหกตัวเดียวพี่น้อง หกโบมาในพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดวินเพิ่นพี่น้องแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า ครับมาดศูนย์ศูนย์ห้าห้านะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่เพิ่นก็บ่ได้จับเลขเป่าให้นะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนหนองหานนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ไก่จังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ จันทร์ที่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งลูด เจ็ดกับหกนะครับ ครับชุดวินพี่น้อง ห้าสองหนึ่ง ห้าสองหนึ่งศูนย์สี่นะครับ ชุดวินพี่น้อง เนี่ยจับคู่เลยพี่น้องเด้อ จับคู่เด่นพี่น้อง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับ ลอง หกห้า เจ็ดห้า เจ็ดสองนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดห้านะครับ สามหางพี่น้อง ครับเบิ่งเลขสามตัวพี่น้อง เจ็ดห้าสอง หกห้าสอง หกห้าศูนย์นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ วันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับหก ครับชุดวินห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่พี่น้อง คือสิบ่เป่าดอกที่น้องงวดนี่คือจังใดพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าแต่ละอาจารย์บ่ให้เลขเป่ามาจากคนเนาะครับเนาะ ครับเน้นหก หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้าพี่น้อง เอามักชอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนเลขสามตัวก็ตามนี้พี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม